สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในเคสการดูดไขมันแขนนั่นเอง
ต้นแขนแบบนี้เลยเนาะอ่ะโชว์ไขมันให้คนไข้ของเราดูก่อนเลยเป็นยังไงบ้างคะคนไข้ขา
ใช่ค่ะคุณหมอ นี่เลยโอ้โห
คุณลูกค้าที่น่ารักชิลมาก
ชิลมากเลยค่ะ
เห็นไขมันแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ก็เยอะอยู่เนาะมั่นใจไหมว่าจะผอมว่าแขนเราจะเล็กลงเพราะเห็นไขมันขนาดนี้เลย
คือ คุณหมอ confirm ให้แล้วค่ะว่าจะแขนเล็กแน่ๆ
อ่านะไหนคุณหมอท่านไหน confirm ดูซิ
นี่ นี่นะคะคุณหมอท่านนี้เลย
ท่านนี้เลยนะคะ ก็เป็นอาจารย์คุณหมอหญิงของเรานะคะ ที่
ใช่ค่ะ
confirm ให้คุณลูกค้าเราใช่ไหมว่าแขนต้องเล็กแน่นอนทำต่อได้เลยนะคะ เราโชว์ไขมันคนไข้แล้วอ่ะ
นี่นะคะทุกคน
ได้ยินเสียงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงเครื่องที่ช่วยทำให้ไขมันออกได้เยอะเนาะ
อืมค่ะ
ยิ้มละมุนคอยดูไขมันตัวเองเลยเนี่ยนี่หมอให้ดูแขนตัวเองก่อนว่าแขนเคยล่ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะคุณหมอ confirm แล้ว
คุณหมอบอกเต็มที่ค่ะ
มั่นใจมากๆเลย เต็มที่มากๆเลยนะคะก็
นี่นะคะ
เราเอาบรรยากาศของการดูดไขมันต้นแขนมาให้ชมกันเนาะว่า ลูกค้าของเราในการดูดไขมันเนี่ย บางคนอาจจะแอบกลัวอยู่ แต่ว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอ่าก็
ใช่ค่ะคุณหมอ
เมื่อเช้าเราไลฟ์เรื่องที่แบบว่าลูกค้าขอโปรโมชั่นต้นแขนเนาะแล้วก็วันนี้เราก็เลยเอาเคสสดๆมาให้ชมกันน่ากลัวไหมคะคุณพี่ขา
ไม่ค่ะ
ไม่ได้น่ากลัวที่ปิด